BYD ลดราคาโหด ไฮโซพกยันไม่ทิ้งลูกค้า บริษัทเรเว่ ออโตโมทีฟ จำกัด และบริษัท BYD จำกัด BYD ได้จัดงานแถลงข่าวพิธีการลงนามสัญญาร่วมทุนเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยมีการประกาศความร่วมมือในการขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย และยืนยันว่าจะไม่ทิ้งลูกค้าที่ซื้อรถก่อนช่วงลดราคา ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น นายหลิวเสวียเลี่ยงผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บริษัท BYD Auto Industry จำกัดกล่าวว่า BYD มีความยินดีที่ได้สานความสัมพันธ์กับเรเว่ ออโตโมทีฟ เพื่อร่วมกันผลักดันการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ทั้งสองบริษัทมีความมั่นใจว่าความร่วมมือนี้จะทำให้ผู้บริโภคชาวไทยสามารถเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น มุมมองของชาวเน็ต การประกาศร่วมทุนในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยกำลังร้อนแรง การลดราคาที่น่าตกใจ นายประธานวงศ์พรประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่กล่าวว่า การร่วมทุนครั้งนี้เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นของเรเว่ในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็น NEV Nation ทั้งนี้การลดราคาของ BYD ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ถือเป็นกลยุทธ์สำคัญในการดึงดูดลูกค้า มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า การลดราคาอย่างกระทันหันอาจเป็นการเคลียร์สต็อกรถยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่ก่อนการเปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาล การเยียวยาลูกค้า นายหลิวกล่าวว่า BYD และเรเว่ ออโตโมทีฟกำลังหารือถึงมาตรการเยียวยาลูกค้าที่ซื้อรถก่อนช่วงลดราคาโดยจะพยายามหาข้อสรุปที่ลงตัวและเป็นธรรมกับลูกค้าให้มากที่สุด มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความเห็นว่า การเยียวยาควรเป็นไปอย่างโปร่งใสและรวดเร็วเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า บทสรุป การร่วมทุนระหว่าง BYD และเรเว่ ออโตโมทีฟถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยแม้จะมีประเด็นเกี่ยวกับการลดราคาที่เกิดขึ้น แต่ทั้งสองบริษัทก็ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งลูกค้าและจะหาแนวทางเยียวยาที่เหมาะสม